ครับสวัสดีครับ ต่อจากนี้นะครับจะเป็นการสอนออนไลน์นะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับเนื้อหาที่เราจะทำการสอนวันนี้นะครับก็คือครูจะทำการเฉลยแบบฝึกหัดครับนะครับก็คือในเรื่องของสารรอบตัวของม.1 นะครับที่ให้เป็นการบ้านไปช่วงที่โรงเรียนหยุดในสถานการณ์โควิดนะครับแล้วของม.3 นะครับก็คือเรื่องของ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะเริ่มด้วย เรื่องแรกครับก็คือสารรอบตัวครับของม.1 นะครับเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยครับข้อที่ 1 ถามว่าสสารคืออะไรนะครับ สสารนะครับสสารก็คือสิ่งที่มีมวลนะครับต้องการที่อยู่นะครับแล้วก็สามารถสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 โดยประสาทสัมผัสทั้ง 5 นี้ได้แก่ตานะครับโดยใช้ดูนะครับหูใช้ฟังเสียงนะครับจมูกใช้ดมกลิ่น ลิ้นใช้รับรสแล้วก็ร่างกายใช้สัมผัสนะครับอันนี้คือความหมายของสสารนะครับทีนี้มีคำว่าสสารก็ต้องมีคำว่าสารซึ่งสารเนี่ยมันแตกต่างจากสสารยังไงนะครับโดยสารก็คืออะไรครับสารก็คือ สสารที่เราทราบสมบัติหรือสสารที่เราทำการศึกษานะครับได้แก่ทองคำเงินคาร์บอน ออกซิเจนอลูมิเนียมฮีเลียมไฮโดรเจนตะกั่วโดยเราจะเห็นว่าสสารก็คือสารขออภัยครับเราเห็นว่าสารก็คือสสารที่เราทราบสมบัตินะครับก็จะพูด ทำการที่จำเพาะเจาะจงลงไปนะครับ ทีนี้ข้อที่3ครับถามว่าสมบัติของสารแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับโดยสมบัติของสารนะครับจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับโดยประเภทที่1เราเรียกว่าสมบัติทางกายภาพนะครับสมบัติทางกายภาพก็คือเราสามารถทำการสังเกตและตรวจสอบได้จากลักษณะภายนอกนะครับเช่น สถานะรสชาติสีกลิ่นจุดเดือดจุดหลอมเหลวความหนาแน่นแล้วก็การนำไฟฟ้าเป็นต้นนะครับสมบัติประเภทที่2นะครับนอกจากมีสมบัติทางกายภาพก็ต้องมีสมบัติอะไรครับสมบัติทางเคมีสมบัติทางเคมีเนี่ยจะเกิดจากการที่เราเอาสารเหล่านั้นไปทำปฏิกิริยาเคมีนะครับเช่นอะไรครับเช่นการเผาไหม้นะครับการระเบิด จนแม้กระทั่งความเป็นกรดเบสนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับข้อที่4นะครับดูพร้อมกันเลยครับ ข้อที่4บอกว่าสารแบ่งออกเป็นกี่สถานะอะไรบ้างแล้วแต่ละสถานะจะมีลักษณะเด่นอย่างไร ทีนี้เบื้องต้นนะครับ สารแบ่งออกเป็นกี่สถานะครับสารแบ่งออกเป็น3สถานะนะครับคืออะไรบ้าง 1ของแข็งนะครับของแข็งนี่มีลักษณะก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคเนี่ยมากที่สุดนะในบรรดา3สถานะนี้นะครับโดยของแข็งมีรูปร่างคงที่แล้วก็ปริมาตรคงที่นะครับ 2ของเหลวนะครับของเหลวนี่จะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค น้อยกว่าของแข็งนะครับแต่ว่าอะไรครับแต่ว่ายังมากกว่าแก๊สอยู่นะครับโดยของเหลวรูปร่างไม่คงที่โดยรูปร่างของของเหลวเนี่ยจะขึ้นตรงต่อภาชนะที่บรรจุนะครับภาชนะรูปร่างอย่างไรของเหลวก็จะมีรูปร่างอย่างนั้นนะครับแต่ว่าปริมาตรของเหลวยังถือว่าคงที่อยู่นะครับ ต่อมาตัวที่3ก็คือแก๊สนะครับแก๊สแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยที่สุดครับในบรรดาสารทั้ง3ฐานะเนี่ยแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยที่สุดนะครับโดยรูปร่างไม่คงที่นะครับขึ้นอยู่กับภาชนะที่บรรจุและปริมาตรก็ไม่คงที่เช่นกันขึ้นอยู่กับภาชนะที่บรรจุเช่นกันนะครับนี่ก็คือเป็นแบบจำลองอนุภาคของของแข็งนะครับของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับพวกเราจะเห็นว่าของแข็งเนี่ยเป็นไงครับมีที่ว่างระหว่างอนุภาคเป็นไงครับน้อยมากนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคเนี่ยค่อนข้างมากนะครับส่วนของเหลว แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคเนี่ยครับเริ่มมีช่องว่างอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับก็พูดว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคปานกลางส่วนแก๊สครับแก๊สจะฟุ้งกระจายเต็มภาชนะที่บรรจุหรือพูดง่ายๆว่ามีช่องว่างระหว่างอนุภาคเนี่ยค่อนข้างมากนะครับมากที่สุดในบรรดา3ตัวนี้นะครับ ทีนี้ข้อ4เรียบร้อยแล้วต่อไปไปดูข้อที่5ครับ ข้อที่5เขาถามว่าปริมาณใดครับเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าสาร1หน่วยมีมวลมากมีมวลเท่าไหร่ก็คือปริมาณที่เป็นตัวบอกว่าสาร1หน่วยเนี่ยมีมวลมากหรือน้อยเพียงใดเราเรียกว่าอะไรครับความอะไรครับความหนาแน่นนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า density นะครับ density หาได้จากเอามวลนะครับหารด้วยปริมาตรนะครับ ทีนี้ข้อที่6ครับความร้อนนะครับความร้อนคืออะไรนะครับความร้อนในที่นี้คืออะไรครับ ความร้อนในที่นี้ก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับที่สามารถถ่ายโอนได้นะครับโดยอาศัยความแตกต่างระหว่างอุณหภูมินะครับอันนี้คือความร้อนเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งก็สามารถถ่ายโอนได้ซึ่งพลังงานความร้อนเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานรูปแบบอื่นๆได้เช่นพลังงานแสง พลังงานไฟฟ้าพลังงานกลและพลังงานรูปแบบอื่นๆก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นพลังงานความร้อนได้เช่นกันนะครับ ต่อมาข้อที่7ครับความร้อน1แคลอรี่มีค่าประมาณกี่จูลนะครับข้อนี้จำให้ดีนะครับ1แคลอรี่มีค่าประมาณ 4.2 จูลนะครับ 4.2 จูลนะครับ ต่อมาครับข้อที่8ค่าที่บ่งบอกถึงระดับความร้อนเรียกว่าอะไร ค่าที่บอกถึงระดับความร้อนเราเรียกว่าอุณหภูมินะครับโดยทั่วไปครับเราเจออุณหภูมิ ที่มีหน่วยที่หลากหลายเช่นประเทศไทยนิยมใช้อุณหภูมิหน่วยองศาเซลเซียสนะครับแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยจะนิยมใช้กันเป็นเคลวินนะครับเป็นอุณหภูมิสัมมูลนะครับทีนี้หน่วยที่นิยมใช้ก็จะมี องศาเซลเซียสนะครับองศาฟาเรนไฮต์องศาโรเมอร์แล้วก็เคลวิน ให้พวกเราสังเกตนะครับคำว่าเซลเซียสฟาเรนไฮต์โรเมอร์เนี่ยทุกอย่างจะมีอะไรหมดมีองศาหมดนะครับแต่เคลวินไม่มีคำว่าองศาเคลวินนะครับเคลวินเนี่ยจะเป็นเคลวินเฉยๆนะครับโดยเราสามารถเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิได้นะครับโดยสูตรดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนในเนื้อหาถัดไปนะครับการเปลี่ยนหน่วยของอุณหภูมินะครับ ทีนี้ก่อนที่ไปถึงข้อ 9 ก่อนที่พูดถึงข้อ 9 ครูขอทำการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสารครับโดยที่เราทราบกันดีอยู่แล้วสารมีอยู่3สถานะใช่ไหมครับของแข็ง ของเหลวแล้วก็อะไรครับแล้วก็แก๊สนะครับโดยของแข็งถ้าของแข็งเนี่ยเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวเราเรียกว่าอะไรครับการอะไรการหลอมเหลวนะครับ ส่วนของเหลวเปลี่ยนฐานะเป็นแก๊สเราเรียกว่าการระเหยนะครับ แต่ถ้าของแข็งครับเปลี่ยนฐานะไม่ต้องผ่านของเหลวมาเป็นแก๊สเลยได้ไหมได้ครับโดยที่เราเรียกว่าการอะไรครับการระอะไรระเหิดนะครับการระเหิดนะครับ อันนี้ครับเป็นการดูดความร้อนก็คือของแข็งนี่ได้รับความร้อนเข้าไปนะครับทำให้เปลี่ยนฐานะเป็นของเหลวและของเหลวได้รับความร้อนเข้าไปทำให้เปลี่ยนฐานะกลายเป็นแก๊สแต่ในทางกลับกันการคายความร้อนก็ย่อมเกิดได้นะครับเช่นแก๊สเนี่ยสามารถเปลี่ยนฐานะเป็นของเหลวได้ไหมได้ครับ แก๊สเนี่ยเปลี่ยนฐานะเป็นของเหลวเราเรียกว่าการควบแน่นนะครับส่วนของเหลวเปลี่ยนฐานะเป็นของแข็งเราเรียกว่าการแข็งตัวนะครับและเช่นกันครับแก๊สเนี่ยสามารถเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเนี่ยกลายมาเป็นของแข็งเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านของเหลวโดยที่เราเรียกว่าการระอะไรครับการระเหิดกลับนะครับอันนี้ครูได้ทำการทบทวนให้แล้วนะครับเพื่อให้เรานำไปตอบคำถามได้อย่างสะดวกนะครับ ข้อที่9ครับของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวเรียกว่าอะไรพวกเราก็ดูครับเนี่ยของแข็งเนี่ยเปลี่ยนเป็นของเหลวของแข็งเป็นของเหลวเรียกว่าการหลอมอะไรครับการหลอมเหลวนะครับโดยการหลอมเหลวที่พบในชีวิตประจำวันได้แก่นะครับก็คือการเอาน้ำแข็งเนี่ยออกมาจากตู้แช่ใช่ไหมครับเราเห็นว่าน้ำแข็งมันจะเกิดการละลายกลายเป็นอะไรกลายเป็นน้ำนะครับก็เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวนะครับ หรือแม้กระทั่งการหล่อเทียนพรรษานะครับการหล่อเทียนพรรษานะครับแล้วก็เอาเทียนที่เป็นแท่งๆนะครับไปนำไปต้มนะครับให้เทียนมันละลายกลายเป็นน้ำอันนี้แล้วเอาไปหล่อขึ้นรูปต่างๆนี่ก็คือการหลอมเหลวเช่นกันนะครับ ต่อมาข้อที่10ครับของเหลวเปลี่ยนสถานะกลายเป็นแก๊สเรียกว่าอะไรครับการระเหยนะครับตัวอย่างเช่นอะไรครับตัวอย่างเช่นน้ำเดือดกลายเป็นไอก็ใช่แม้กระทั่งน้ำมันหอมระเหยชนิดต่างๆหรือการตากผ้าก็ใช่ครับนะครับโดยใช้แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยทำให้ผ้าเป็นไงครับผ้าแห้งนะครับทำให้น้ำในผ้าเนี่ยเกิดการระเหยออก การทำนาเกลือนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของการระเหยนะครับ อ่ะทีนี้ต่อไปข้อที่ 11 ครับ ข้อที่ 11 นะครับเขาบอกว่าของแข็งถ้าเปลี่ยนฐานะเป็นแก๊สเลยเรียกว่าอะไรโดยที่ไม่ต้องผ่านของเหลวเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าการระเหิดนะครับส่วนการระเหิดในชีวิตประจำวันที่เราพบกันก็เช่นการเปลี่ยนฐานะของพิมเสนการบูนลูกเหม็นแม้กระทั่งน้ำแข็งแห้งลูกพวกเนี้ยมันเป็นไงครับพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนฐานะนะครับโดยที่ เป็นเดิมทีพวกเนี้ยครับพิมเสนการบูนน้ำแข็งแห้งลูกเหม็นเนี่ยเป็นของแข็งนะครับ มันจะเปลี่ยนฐานะกลายเป็นแก๊สทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องเป็นของเหลวมาก่อนนะครับเราเรียกว่าการระเหิดนะครับทีนี้ต่อมาข้อที่ 12 ถามว่าอะไรครับ แก๊สเปลี่ยนฐานะเป็นของเหลวเรียกว่านะครับแก๊สเปลี่ยนฐานะเป็นของเหลวเรียกว่าอะไร เรียกว่าการอะไรครับการควบแน่นทีนี้เรามาดูตัวอย่างการควบแน่นในชีวิตประจำวันเรามีอะไรบ้าง เช่น การเกิดฝนใช่ไหมครับไอน้ำในอากาศนะครับ ลอยขึ้นไปนะครับเกิดการควบแน่นกลายกันตัวเป็นละอองน้ำตกลงมาเป็นฝนนะครับแม้กระทั่งการเกิดละอองน้ำที่เกาะอยู่บนขวดน้ำหรือแก้วน้ำนะครับพวกเราเคยสังเกตไหมลูกถ้าเราเอาแก้วน้ำหรือขวดน้ำเนี่ยมาวางไว้นะครับเอาออกมาจาก ตู้เย็นก็ได้มาวางไว้เราจะเห็นละอองน้ำเนี่ยมันทำไมครับมันเกาะตัวเต็มเลยทั้งในทั้งขวดน้ำหรือแก้วน้ำมันเป็นเพราะอะไรเพราะว่ารอบๆตัวเราครับมันมีไอน้ำหรืออยู่ในอากาศนะครับไอน้ำก็คือน้ำที่มีฐานะเป็นแก๊สเนี่ยเพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีการคลายความร้อนครับไอน้ำในอากาศเนี่ยจะเกิดการควบแน่นแล้วเกาะตัวอยู่ที่ขวดน้ำแล้วก็แก้วน้ำนะครับ ต่อไปข้อ 13 ครับ การที่ของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งเรียกว่าอะไร อันนี้ทุกคนน่าจะตอบได้ของเหลวเปลี่ยนฐานะเป็นของแข็งเรียกว่าการ แข็งตัวนะครับตัวอย่างก็เช่นอะไรครับเช่นน้ำเนี่ยเอาน้ำไปแช่ในช่องฟรีซใช่ไหมครับจะกลายเป็นของน้ำอะไรครับน้ำแข็งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเหลวเปลี่ยนฐานะเป็นของแข็งหรือแม้กระทั่งการเกิดหินอัคนีนะครับหินอัคนีเกิดจากอะไรนะครับหินอัคนีเกิดจากที่แมกมาและลาวาเนี่ยเกิดการเย็นตัวกลายเป็นหินอัคนีในที่สุดนะครับทีนี้ข้อที่ 14 ครับแก๊สเปลี่ยนฐานะเป็นของแข็งเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดของแข็งเปลี่ยนฐานะเป็นแก๊สเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าการระเหิดในทางกลับกันครับถ้าแก๊สเปลี่ยนฐานะเป็นของแข็งเราเรียกว่าการระเหิดกลับนะครับการระเหิดกลับตัวอย่างครับตัวอย่างเช่นการเกิดหิมะครับนะครับก็คือไอ้น้ำในอากาศเนี่ยเกิดการระเหิดกลับกลายเป็นเกล็ดหิมะแล้วก็ตกลงมาเป็นหิมะนะครับ ทีนี้ข้อที่ 15 ครับกฎอนุรักษ์พลังงานกล่าวว่าอย่างไรนะครับ โดยที่กฎอนุพลังงานกล่าวว่าพลังงานรวมของระบบนะครับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง การไม่เปลี่ยนแปลงณที่นี้หมายความว่าไงหมายความว่าไม่มีการสูญหายแล้วก็ไม่สามารถสร้างขึ้นได้ใหม่นะครับก็พูดง่ายๆว่าพลังงานรวมของระบบเนี่ยคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ต่อไปเราไปดูข้อ 16 กันครับ ข้อ 16 เนี่ยจะพูดถึงการถ่ายโอนความร้อนนะครับเขาบอกว่าการถ่ายโอนความร้อนมีทั้งหมดกี่วิธีอะไรบ้างและจงบอกลักษณะเด่นของการถ่ายโอนความร้อนแต่ละวิธีนะครับ ทีนี้เรามาดู การถ่ายโอนความร้อนมีหมดกี่วิธีครับมีอยู่3วิธีครับโดยวิธีที่1เราเรียกว่าการนำความร้อนนะครับการนำความร้อนนะครับจะเป็นการถ่ายโอนความร้อนนะครับจากอนุภาค1ไปสู่อนุภาคที่อยู่ข้างเคียงนะครับที่อยู่ติดกันโดยที่อนุภาคเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วยมักจะเกิดกับสารที่มีฐานะเป็นของแข็งครับ ขอดูตัวอย่างนะครับการถ่ายโอนความร้อนตัวอย่างเช่นเราใช้มือไปสัมผัสทัพพีที่อยู่ในหม้อหุงข้าวเราจะรู้สึกร้อนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าข้าวมันร้อนใช่ไหมครับความร้อนจากข้าวถ่ายโอนไปถึงทัพพีแล้วก็ที่ปลายทัพพีเนี่ยมันก็ถ่ายโอนไปถึงด้ามจับนะครับตรงนี้เราก็นิยมแก้ปัญหาก็คือด้ามจับทัพพีเนี่ยนิยมเอาเปลี่ยนเป็นพวกที่เป็นฉนวนความร้อนนะครับที่ไม่นำความร้อนนะครับ 2. การพาความร้อน การพาความร้อนเนี่ยเป็นการถ่ายโอนความร้อนที่อนุภาคเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับโดยอนุภาคที่ได้รับความร้อนเนี่ยจะลอยตัวสูงขึ้นไปนะครับลอยตัวสูงขึ้นไปจากนั้นนะครับอนุภาคที่อยู่ข้างเคียงนะครับจะเคลื่อนที่มาแทนที่เรื่อยๆแบบนี้นะครับซึ่งการถ่ายโอนความร้อนจะเกิดขึ้นกับสารที่ในฐานะของเหลวหรือไม่ก็แก๊สนะครับ อะไรบ้างครับเป็นการพาความร้อน ตัวอย่างเช่นการต้มน้ำจนเดือดใช่ไหมครับการต้มน้ำจนเดือดก็คือน้ำบริเวณผิวหน้ามันจะเดือดเดือดมันก็จะลอยขึ้นไปทำให้น้ำ บริเวณต่อไปเนี่ยขึ้นมาแทนที่เรื่อยๆนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเกิดลมบกลมทะเลการไหลเวียนของกระแสน้ำนะครับ ต่อมาข้อที่ 3 การแผ่รังสีความร้อน โดยการแผ่รังสีความร้อนนะครับเป็นการถ่ายโอนความร้อนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเราทราบกันดีอยู่แล้วมันเป็นคลื่นที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับตัวอย่างก็เช่นอะไรครับตัวอย่างเช่นแสงอาทิตย์เนี่ยแผ่ความร้อนมายังโลกนะครับ โดยที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกร้อนนะครับโดยที่การที่แสงอาทิตย์เนี่ยแผ่ความร้อนมายังโลกเนี่ยไม่ต้องอาศัยตัวกลางอะไรทั้งนั้นนะครับ พวกเราให้อีก2ข้อครับ ทีนี้ต่อไปข้อที่17นะครับเขาบอกว่าการถ่ายโอนความร้อนจะเกิดการถ่ายโอนจากบริเวณใดไปบริเวณใดนะครับ ซึ่งการถ่ายโอนความร้อนนะครับจะเกิดการถ่ายโอนจากบริเวณใดครับจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับจำไว้เลยครับการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยจะเกิดขึ้นจาก บริเวณที่อุณหภูมิสูงไปยังบริเวณอุณหภูมิต่ำนะครับทีนี้ข้อ 18ครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับสมดุลความร้อนนะครับ เขาบอกว่าไงสมดุลความร้อนก็คือจะเกิดขึ้นเมื่อเรานำวัตถุ2ชนิดครับที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันเนี่ยมาสัมผัสกันนะครับในเมื่อนำมาสัมผัสกันเนี่ยจะเกิดการถ่ายโอนความร้อนนะครับจากบริเวณไหนไปบริเวณไหนครับจากข้อ 17 จากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงไปยังบริเวณอุณหภูมิต่ำนะครับและจะหยุดการถ่ายโอนความร้อนเมื่อทั้ง2บริเวณเนี่ยอุณหภูมิเท่ากันเราเรียก สภาวะนี้ว่าอะไรครับสมดุลความร้อนนะครับ ทีนี้ สำหรับ แบบฝึกหัดเรื่องสารรอบตัวก็มีอยู่14ข้อนะครับก็มีขออภัยครับมีอยู่18ข้อเท่านี้ครับขอบคุณครับนะครับแต่ยังไม่จบครับเดี๋ยวยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับแบบฝึกหัดนะครับ ทีนี้จากที่พวกเราได้เรียนกันผ่านมาแล้วนะครับเราก็ได้ทำการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ18 ข้อนะครับในเรื่องของสารรอบตัวนะครับทีนี้ต่อมาครับเดี๋ยวสืบเนื่องเลยต่อเนื่องเลยนะครับครูจะทำการเฉลยต่อนะครับก็คือแบบฝึกหัดเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับอันนี้เป็นใบงานที่ให้ไปกับนักเรียนชั้นม.3 นะครับในช่วงที่โรงเรียนหยุดเรียนนะครับช่วง โควิด -19 นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับมีอะไรบ้าง ทีนี้เราเริ่มข้อที่1นะครับข้อที่1ถามว่าลักษณะทางพันธุกรรมคืออะไร คืออะไรครับลักษณะทางพันธุกรรม ลักษณะทางพันธุกรรมก็คือลักษณะที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกและรุ่นหลานได้นะครับอันนี้คือข้อที่1ให้ความหมายของคำว่าลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ทีนี้ข้อที่2ครับเขาบอกว่าจงยกตัวอย่างลักษณะทางพันธุกรรมมา5ลักษณะ ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมีมากมายนับไม่ถ้วนเยอะมากเลยครับแต่ให้ยกมาแค่5ลักษณะนะครับอันนี้ครูก็ยกตัวอย่างมานะครับเกิน5ลักษณะนะมีรูปภาพประกอบด้วยนะครับเช่นผมตรงนะอันนี้ผมตรงผมหยักโศกนะครับส่วนที่หนังตาจะมี2อย่างก็คือหนังตาชั้นเดียวกับตากี่ชั้น2ชั้นนะครับแล้วก็เชิงหน้าผากก็จะมีเชิงหน้าผากแหลมแล้วก็เชิงหน้าผากตรงนะครับลิ้นก็มีห่อลิ้นได้ห่อลิ้นไม่ได้ม้วนลิ้นได้อะไรแบบนี้นะครับลักยิ้มก็จะมีอันนี้ไม่มีลักยิ้มครับส่วนนี้มีลักยิ้มนะครับ แล้วก็ที่ติ่งหูบริเวณใบหูลักษณะนี้เราเรียกว่ามีติ่งหูนะครับส่วนนี้เรียกว่าไม่มีติ่งหูแม้กระทั่งหัวนิ้วมือก็มีครับก็คือกระดกหัวนิ้วมือได้กระดกหัวนิ้วมือไม่ได้สันจมูกก็คือสันจมูกนะจมูกโด่งนะแล้วก็ไม่มีสันจมูกซึ่งลักษณะที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้หมดเลยก็คือสามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่งนะรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกแล้วก็ไปสู่รุ่นหลานได้นะครับอันนี้เราเรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ทีนี้ต่อมาครับข้อที่3ครับ ข้อที่3ทีนี้เราเห็นรูปนี้ครับรูปนี้คือรูปอะไรอันนี้คือโครงสร้างภายในรากของต้นหอมนะครับเราจะเห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะเห็นว่ามันจะ มีวงกลมนะจุดๆมีเหมือน ไอ้ ทรงกลมสีแดงๆนะครับส่วนรูปทางขวามือก็คือเป็นโครมาทิดนะครับโครมาทินในนิวเคลียสนะครับ ข้อที่3เขาถามว่าโครมาทินพบในส่วนใดของเซลล์แน่นอนพบในส่วนใดครับนิวอะไรครับนิวเคลียสนะครับนิวเคลียสก็คือเป็นบริเวณที่เป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานของเซลล์เราเรียกว่านิวเคลียสนะครับโครมาทินมีลักษณะอย่างไรถ้าพวกเราดูในรูปภาพนี้เราเห็นว่าลักษณะอย่างไร ให้พวกเราตอบลักษณะอย่างไรก็ต้องตอบว่ามีลักษณะเป็นเส้นใยเล็กๆใช่ไหมขดอยู่ข้างในนิวเคลียสนะครับถ้าเราดูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือเซลล์เนาะ ไอ้แล้วไอ้วงกลมที่อยู่ข้างในเซลล์เนี่ยเราเรียกว่านิวเคลียสนะครับและไอ้ขดเส้นที่ขดอยู่ข้างในเราเรียกว่าเส้นโครมาทิดนะครับและของเหลวที่อยู่ข้างในนิวเคลียสแล้วของเหลวที่อยู่ข้างในเซลล์แล้วล้อมรอบนิวเคลียสไว้เราเรียกว่าไซโทพลาซึมนะครับไซโทพลาซึมนะครับ ทีนี้ข้อที่5ครับโครโมโซม เกิดจากการขดตัวของโครมาทิดนะครับจะสังเกตเห็นเมื่อใด นี่ครับเห็นไหมที่เป็นเส้นๆเนี่ยฮะเส้นๆเนี่ยที่เกิดจากการขดตัวเนี่ยมันจะเกิดเมื่ออะไรครับถ้าเราดูตามรูปนี้โครโมโทมนะครับจะสังเกตโครโมโซมขออภัยครับโครโมโซมเกิดจากการขดตัวของโครมาทิดจะสังเกตเห็นชัดเจนเมื่อมีการ แบ่งเซลล์นะครับที่เห็นเป็นตอนแรกมีลักษณะเป็นลูกทรงกลมแบบนี้อันนี้คือยังไม่แบ่งเซลล์แต่ถ้าเกิดเป็นเส้นๆเนี่ยแยกออกจากกันเนี่ยคือเริ่มมีการแบ่งเซลล์แล้วนะครับ ข้อที่6โครโมโซมทำหน้าที่อะไร โครโมโซมเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือทำหน้าที่ในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง นะครับ ทีนี้ต่อมามาดูข้อที่7ก่อนที่จะให้ดูข้อที่7นะจะมีตารางอันนี้ให้ดูก่อนนะครับมีตารางให้ดูตารางนี้ก็คือเป็นจำนวนโครโมโซมของในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะครับเราสังเกตดูสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันเนี่ยจะมีจำนวนโครโมโซมที่ต่างกันนะดูอย่างเปรียบเทียบระหว่างคนกับช้างเนี่ยฮะ คนเนี่ยมีโครโมโซมอยู่กี่แท่ง 46 แท่งส่วนช้างมีอยู่ 56 แท่งนะครับ ปลาดุกมีอยู่ 104 แท่งนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนเหมือนกันก็ต้องมีโครโมโซมกี่แท่งครับ 46 นะครับเพราะฉะนั้นข้อ 7เขาถามว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันนะครับจะต้องมีโครโมโซมเท่ากันหรือไม่ตอบว่าไงครับตอบว่าต้องเท่ากัน นะครับ ทีนี้ต่อไปข้อที่ 8 ข้อที่ 8 ถามว่ามนุษย์มีโครโมโซมทั้งหมดกี่แท่งถ้าเราย้อนกลับไปดูตารางเห็นไหมมนุษย์มีโครโมโซมกี่แท่ง 46 แท่ง 46 แท่งในที่นี้คือกี่คู่ 23 คู่นะครับ ทีนี้ต่อมาโครโมโซม แบ่งออกเป็นอะไรบ้างโครโมโซมเนี่ยมี 2 ประเภทนะครับแบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่โครโมโซมร่างกายหรือที่เราเรียกว่าออโตโซมนะครับออโตโซมเนี่ยคือโครโมโซมร่างกายที่ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะต่างๆทุกลักษณะเลยครับที่ไม่ใช่เพศนะฮะ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 22 คู่หรือ 44 แท่ง ส่วนโครโมโซมชนิดที่ 2 เราเรียกว่าโครโมโซมเพศนะครับโครโมโซมเพศทำหน้าที่ควบคุมลักษณะเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับเพศนะครับเกี่ยวกับเพศมีทั้งหมด 1 คู่นะครับหรือว่า 2 แท่งนะครับทีนี้เรามาดูครับอันนี้เป็นภาพให้ดู ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นโครโมโซมของมนุษย์เพศหญิงนะครับเป็นโครโมโซมของมนุษย์เพศหญิงเราส่วนฝั่งขวามือจะเป็นโครโมโซมของมนุษย์เพศชายเราสังเกตดู คู่ที่ 1 ถึงคู่ที่ 22 ทั้งเพศชายเพศหญิงเป็นไงกันครับเหมือนกันเลยแต่คู่ที่ 23 จะแตกต่างกันเพศหญิงจะมีโครโมโซมเป็น XX ส่วนเพศชายจะมีโครโมโซมเป็น XY เราสังเกตดูครับโครโมโซม Y จะมีขนาดเล็กกว่าโครโมโซม X มากๆเห็นไหมเพราะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าโครโมโซมของมนุษย์เนี่ยมีทั้งหมด 46 แท่ง 46 แท่งก็คือ 23 คู่นะครับโดย 46 แท่งเนี่ยแบ่งเป็นโครโมโซมร่างกาย 44 แท่งหรือ 22 คู่และแบ่งเป็นโครโมโซมเพศ 2 แท่งหรือ 1 คู่นะครับ คำถามข้อต่อมาเขาถามว่าโครโมโซมที่ทำหน้าที่ควบคุมขออภัยครับโครโมโซมที่ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะต่างๆของร่างกายเรียกว่า อะไรครับเรียกว่าโครโมโซมร่างกายหรือที่เราเรียกว่าออโทโซมนะครับ ทีนี้ต่อไปข้อที่ 11 โครโมโซมที่ทำหน้าที่ควบคุมหรือกำหนดเพศเรียกว่าโครโมโซมเพศหรือเซ็กโครโมโซมนะครับทำหน้าที่ควบคุมเพศและกำหนดเพศนะครับ โดยถ้าเป็นเพศชายสืบเนื่องข้อ 12 13 เพศชายจะมีโครโมโซมเพศเป็น XY นะครับส่วนเพศหญิงจะมีโครโมโซมเพศเป็น XX นะครับ ทีนี้ต่อไปข้อ 14 ข้อ 14 เขาบอกว่าเมื่อสร้างเซลล์อสุจินะครับเซลล์อสุจิพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วเซลล์อสุจิคือเซลล์อะไรครับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายนะครับจะมีโครโมโซมทั้งหมดกี่แท่งพวกเราครับเดิมทีโครโมโซมเนี่ยมีอยู่กี่แท่งครับมีอยู่ 46 แท่งนะของมนุษย์โดยเซลล์สืบพันธุ์นะครับจะทำให้จำนวนโครโมโซมเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งนะครับเพราะนั้นตอบกี่แท่งครับตอบ 23 แท่ง โดย 23 แท่งมาจากโครโมโซมร่างกายนะครับ 22 แท่งนะครับแล้วโครโมโซมเพศอีก 1 แท่งนะครับตรงนี้ขออภัยแก้ไขนะเขาบอกว่าโครโมโซมร่างกาย 22 แท่ง และโครโมโซมเพศอีก 1 แท่งเป็น X เท่านั้นนี่ไม่ใช่นะถ้าเพศชายหรือเซลล์อสุจิเนี่ยต้องเป็น X หรือ Y ตรงนี้ขออนุญาตแก้ไขนะครับ ทีนี้ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อสร้างเซลล์ไข่โครโมโซมมีกี่แท่งโครโมโซมเซลล์ไข่ก็เป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิงใช่ไหมครับก็คือปกติโครโมโซมจะมีอยู่46แท่งเพราะนั้นเซลล์สืบพันธุ์ต้องลดลงครึ่งหนึ่งเหลือกี่แท่งครับ23แท่งนะครับโดยเป็นโครโมโซมร่างกาย22แท่งโครโมโซมเพศ1แท่งตรงนี้ขออนุญาตแก้ไข ถ้าเซลล์ไข่เนี่ยต้องเป็น X เท่านั้นไม่ใช่ X หรือ Y นะครับสลับกันครับ2ข้อนี้สลับกัน ทีนี้ต่อมานะครับเรามาดูการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์ ทีนี้เราสังเกตดูตอนแรกเนี่ยจะเป็นพ่อกับแม่ใช่ไหมครับซึ่งเพศชายที่เป็นพ่อเนี่ย เซลล์โครโมโซมร่างกายจะมีเท่าไหร่ครับมีอยู่46แท่งนะครับแม่ก็เช่นกัน46แท่งนะครับทีนี้มีการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับจะทำให้โครโมโซมเนี่ยลดลงนะครับลดลงเป็น23แท่งนะขั้นตอนที่1 23แท่งนะครับส่วนขั้นตอนที่2เพศชายหรือเพศหญิงก็ตามต้องจะมีการแบ่งไซโตพลาซึมนะครับทำให้ได้เซลล์สืบพันธุ์เพศชายมา4เซลล์และเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงก็มา4เซลล์เช่นกันแต่ว่า4เซลล์เพศหญิงเนี่ย3เซลล์เนี่ยจะเกิดการสลายหายไปจะเหลือแค่เซลล์เดียวแล้วเพศหญิงกับเพศชายเนี่ยอสุจิกับไข่ก็ปฏิสนธิกันออกมาเป็นเซลล์เป็นไซโกรตนะครับแล้วโครโมโซมก็รวมเป็น46แท่งเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นเรามาตอบคำถาม ข้อที่ 16 เขาถามว่าการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เซลล์อสุจิและเซลล์ไข่นะครับจะมีการแบ่งเซลล์ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับดังต่อไปนี้ โดยครั้งที่ 1 เป็นไงการแบ่งเซลล์ครั้งที่ 1 ให้เราจำว่าการแบ่งเซลล์ครั้งที่1เนี่ยจำนวนโครโมโซมเนี่ยจะลดลง จากเดิมทีโครโมโซม 46 แท่งก็จะเหลือแค่ 23 แท่งนะครับ ต่อมาครั้งที่2นะครับครั้งที่ 2 มันจะเหลือ 23 จะไม่แบ่งอีกแล้วนะครับก็จะมี 23แหละแต่จะมีการแบ่งไซโตพลาซึมนะครับทำให้เราได้เซลล์สืบพันธุ์ทั้งหมดกี่เซลล์ 4 เซลล์นะครับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมียเพศหญิงเพศชายละ4เซลล์ และต่อมาเพศหญิงเนี่ยจะสลายไป 3 เซลล์ทำให้เหลือเพศหญิงแค่กี่เซลล์ครับ1เซลล์เท่านั้นนะครับ ต่อมาข้อที่ 17 ครับเซลล์ใหม่ที่เกิดจากการปฏิสนธิหลังจากแบ่งละเซลล์ อสุจิเพศชาย 4 เซลล์เซลล์ไข่ก็ได้ 4 เซลล์แหละแต่ว่าสลายไป 3 เซลล์เหลือเซลล์เดียวเกิดการปฏิสนธิกันสำเร็จนะครับ เราจะเกิดเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นเรียกว่าไซโกตนะครับไซโกตหรือเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วถามอีกว่าเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีโครโมโซมทั้งหมดเท่าไหร่ก็ต้องมี 46 อยู่แล้วครับเพราะว่ามาจากเพศมาจากพ่อ4 23 นะครับแล้วมาจากแม่ 23 เพราะนั้นรวมกันเป็น 46 นะครับ เห็นไหมเนี่ยมาจาก อสุจินะ23 แท่งมาจากเซลล์ไข่ 23 แท่งนะครับ อีก 2 ข้อ 2 ข้อสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายท้ายสุดจริงๆทีนี้เรามาดู อันนี้รูปนี้คือรูปอะไร รูปนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม DNA แล้วก็ยีน สังเกตดูอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือเซลล์นะครับเซลล์ เนี่ยก็จะมีเยื่อหุ้มเซลล์เห็นไหมเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์เห็นไหมสีดำๆสีเข้มๆที่อยู่รอบเซลล์นะครับข้างในเซลล์จุดศูนย์กลางจะมีนิวเคลียสนะครับแล้วรอบๆนิวเคลียสจะมีของเหลวบรรจุอยู่เราเรียกว่าไซโทพลาซึมนะครับไซโทพลาซึมนะครับข้างในนิวเคลียสเนี่ยจะบรรจุสารพันธุกรรมนะครับโดยสารพันธุกรรมตรงนี้ก็คือเป็นพวกโครโมโซมนะครับถ้าเราขยายมาโครโมโซมเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นจะมีรูปร่างเป็นแบบนี้โครโมโซมอยู่ข้างในนิวเคลียสนะครับทีนี้โครโมโซมนะครับจะประกอบไปด้วยโครมาทินนะครับซึ่งโครโมโซมประกอบไปด้วยสาร2ชนิดก็คือ DNA นะครับพันรอบโปรตีนนะครับ และ DNA ส่วนย่อยของ DNA ก็คืออะไรครับก็คือยีนนะครับยีนทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ต่อมาข้อ 19 โครโมโซมประกอบไปด้วยสารกี่ชนิดอะไรบ้างคำตอบก็คือโครโมโซมเนี่ยประกอบไปด้วยสารทั้งหมด2ชนิด2ชนิดได้แก่อะไรบ้างได้แก่อันที่ 1 DNA นะครับ DNA มีชื่อเต็มๆว่า deoxyribonucleic acid นะครับจำได้ไหมครับ DNA พวกเราเคยได้ยินแต่ DNA เนาะแต่ชื่อเต็มๆก็คือ deoxyribonucleic acid นะครับส่วนที่2ก็คือโปรตีนนะครับ สุดท้ายข้อที่ 20 ครับ หน่วยย่อยของ DNA ที่ทำหน้าที่ในการกำหนดลักษณะทางพันธุกรรมเรียกว่าอะไรครับ DNA หน่วยย่อยคืออะไรครับ ก็คือจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ใหญ่ที่สุดเลยก็คือโครโมโซมนะโครโมโซมมีหน่วยย่อยเป็นอะไรครับ เป็น DNA และ DNA เนี่ยมีหน่วยย่อยเป็นจีนนะครับ ก็หมดทั้งหมด 20 ข้อนะครับทีนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ทำการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ที่ให้ไปเป็นการบ้านสำหรับนักเรียนชั้นม.1 และม.3 นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ในวันนี้ครูก็ขอทำการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ